เอาเอาทดสอบเอายืนห่างๆนี่นะเอาเช็คชื่อทีละคนดิ
บ้านนอก มันพูดอะไรมา
เอาคนนั้น มันไปว่ะ
ใช่
นี่แล้ว มาถือไฟไห
กูเลยกูไม่แจ้งว่ะ
ชัดบ่เป็นแล้ว
ไม่ชัดแต่เมื่อคืนนี่แม่
นี่จะบริชาโตเนาะ
อืม
ยกขวดดูได้จะโตแล้ว กดกดกด
อันนี้มันคือต้นสายเสียนแล้วนะครับ
นี่นี่นี่
นะครับ
ต้องค่อยๆจับอยู่แห้งแห้งดินนี้
ห้า
นี่ไหม
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ อืม
เก็ตเก็ต
ไปไปคุณช่วยเนาะไป
เดี๋ยวนะ วันนี้มาเฮ็ดหยังกันครับวันนี้
มาอันเก็บมังอีนุนค่ะ ยังลงไป มันได้มังอีนุนออกจากอัน มะขามเทศ
มันมันมากินอะไรมันกิน
มากินใบมันค่ะ เออ มันเสียหาย ก็เลย มาเก็บมันออก
เอาไปทำอะไรกินครับเนี่ย
เอาไปคั่ว
อืม
ไปคั่วแล้วก็ ทอดออกก็ได้
เดเดเดหลายไหม
ได้หลายค่ะเมื่อวานนี่ได้หลาย
จักโล
ได้หลายจะสองโลสามโลนะได้
อืม เขา เขาเขาสื่อเขาสื่อขายกันไหมเนี่ย
ก็เขาก็ซื้ออยู่ขวดแล้วก็ไปขากอกขายถุงละยี่สิบบาทยี่สิบบาท
อืม
<laughs>
อืม